วันนี้ก็มาซ้อมบอลเพื่อแข่งขัน Idol League ซีซั่นที่ สาม นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาถามว่าอ่านักบอลแต่ละคนเนี่ยใช้รองเท้าสตั๊ดอะไรบ้างนะครับผม พี่เนสสวัสดีครับ Idol League ซีซั่นสามพี่เนสใส่รองเท้าสตั๊ดของอะไรลงแข่งครับ
วันนี้ก็ซ้อม
อันนี้ซ้อม
เดี๋ยวมันจะมีคู่ใหม่สำหรับวันแข่ง
จัดไปครับผม ปีนี้ยิงอีกไหมพี่
แน่นอน
รถถังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำไมถึงได้มาโผล่ที่นี่ครับผม
ก็เน็ตชวนมาก็มาออกกำลังกาย
อ๋อ นึกว่ามาอยู่กับ Online All-stars
ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์
อ้าว รอดูเลย โอ้โห แล้ววันนี้ใช้รองเท้าสตั๊ดของอะไรครับ
ของอะไรวะพี่
อาดิดาสอะไรก็ไม่รู้
อาดิดาสอะไรไม่รู้ถ้านวมผมจะรู้อยู่
ผม
Fairtex หรืออะไรเงี้ยผมรู้อยู่
โอเคครับ
ไม่รู้จริง
น้องโบ๊ทสวัสดีครับ
นะครับ มีสองคู่ครับ มี Adidas
อ๋อ นี่เลยคู่นี้เลย อันนี้ใส่ซ้อมเฉย
มันอยู่ในกระเป๋าครับ Nike Hypervenom ครับ
โอเคครับผม
ส้มดำครับ
โอเคครับ จัดไปครับ
ครับ
พี่โปครับ
คู่นี้เนี่ยเจ้าละหนึ่งละแต่ผมไม่รู้รุ่น ผมเป็นคนที่ถูกใจก็ซื้อเลย
Nike Air นะ
ไม่รู้
เอาเบอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ปกติแล้วเวลาซ้อมผมใช้เป็น Mizuno ครับ แล้วก็
อ๋อ Mizuno
ใช่ แต่ว่าเวลาแข่งผมอาจจะมี Adidas Predator มี Mizuno ตัวนี้ แล้วก็มี Mizuno Alpha
อืม
แล้วก็เอ่ออาจจะมีวิ่งด้วย
อันนี้คือเคล็ดลับของความเร็ว
ใช่ ผมเป็นสาย speed ไง
สุดยอด สุดยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ Mizuno Morelia Beta สี่ครับ
โอ้โหดุมากเลยอะ
โอ้ต้องสีดำเท่านั้นครับ เก่งเพราะว่าใส่รองเท้า Mizuno สีดำครับ
จัดไปครับผมก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Nike Mercurial
อ๋อ นี่เหรอครับ
ใช่ตัวนี้เนี่ยเจาะขนาดว่าอะไรแล้วปะโทเจอรถถังเมื่อกี้ใช่ป่ะ
อ่า
เด็กนี้เดินมา โอ้ยพี่ผมชอบพี่มากเลยโค้ชนาย ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่โค้ชนายมันเป็นสีของบอลโลก
สีของบอลโลก
ใช่ของบอลโลกปีกาตาร์
กระชับดีของบอลดี
ทางบอลดีทางบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้แบงเนอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
Idol League ซีซั่นสามแบงเนอร์ใช้รองเท้าสตั๊ดของอะไรลงแข่งครับผม
Mercurial ครับ
Nike Mercurial
ใช่ครับ
โอ้โห
ตัว limited
โอ้โหสีม่วงด้วย
เป็นรุ่นเดียวกับโบ๊ทคำสิงใส่ในซีซั่นแรก
ใช่ไหมครับ
คนละสีเฉย
โหดุมากเลยอะขึ้นบอลของบอลได้แบบเนียนกริบก็คือ นี่เลย
รองเท้า
ใช่เลยจัดไปเลย เย้พี่โอสวัสดีครับ
คู่ใจครับคู่นี้
Mizuno คู่ใจ
คู่นี้ผมคว้าเงินแสนมาแล้ว แล้วก็เป็นคู่เหมือน
คู่โปรดคู่โปรด
ใช่คู่โปรดไปลุยปัตตานีก็คู่นี้เลย พี่มิกพี่มิกสวัสดีครับเออพี่ไหมไออาได้หนึ่งมุก
ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Idol League ซีซั่นสามใช้รองเท้าสตั๊ดของอะไรครับ
เอ่อไนกี้ครับผม
ไนกี้โอ้โห
ใช่
สวยมาก
ไปลุยที่บ้านมา
จัดไปครับผม
ครับผม
น้องมี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอา Adidas เอฟ ห้าสิบ มาครับ ยูโร
อืม
ตัวเก่าเลยแต่วันจริงก็ไม่รู้ว่าจะใส่ตัวไหน
โอเคครับผม
ต้องดูอีกที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้บินมาจากใต้เพื่อมาซ้อมบอลโดยเฉพาะ
แน่นอนครับ ผมมาไกลสุดละ
พี่ซัดใส่รองเท้าสตั๊ดของอะไรครับ
ของโค้ชสุธีครับ
อ่ะ
ไม่ วันนี้ผมลืมเอารองเท้ามา ถามโค้ชผมว่าโค้ชมีสำรองปกติผมใช้
อ๋อ
Nike Tempo ครับ
โอเคครับผม
สุดยอดครับ
โค้ชเดลนะครับผม
Adidas เอฟ ห้าสิบ ครับผม
อ๋อ ตัวนี้นี่เอง
อ่า นี่
สวยสวยบอสแนนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Adidas แน่นอนครับ
อาดิดาสนะครับผมคู่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยววันจริงใส่ เอฟ ห้าสิบ ครับ
โอเคครับผมจัดไปครับ
จัดไปครับ
อานนท์มาดีครับ
สวัสดีครับ
ไอดอลลีกซีซั่นสามใช้รองเท้าสตั๊ดของอะไรครับ
Adidas ครับผม
อันนี้ใส่ซ้อมเหรอครับ
ใช่ครับ Adidas เอฟ ห้าสิบ ยังไม่รู้เลยว่าตอนแข่งจะใส่อะไรจริงๆ ต้องรอดูกัน
รอดูเลยครับผม
ใช่